เมงกะลาบ้า
มิงกะลาบะ
นะครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับผมดากี้ผู้เชี่ยวชาญด้านรีดแป้งนะครับผม ฉายา3 วิแต่ช่วงหลังๆนี่ไม่ไหวแล้วนะ
ใช่ครับนี่ครับ
ช่วงหลังๆนี่ไม่ไหว <laughs> เพราะอะไรเพราะแต่งงานมาใหม่
ก็แต่งงานมาใหม่
3 วิไม่ไหวแล้วนะครับ
แต่งงานมาใหม่ แล้วก็3 วิตอนนี้5 วิแล้วครับ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็น5 วิแล้วนะครับผม
5 วิแล้ว
วันนี้ทำกี่ แผ่นดากี้
วันนี้ทำ22 แผ่นครับ
22 แผ่นนะช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะ
ใช่ครับ ทำมาเคยวันหนึ่งครับ
นะครับนี่ก็เป็นวิธีการ
ใช่ครับ
รีดแป้งนะฮะสวยงาม ง่ายนะนี่คือผู้ช่วย
ช่วยครับ
น้องช้างน้องช้าง
ครับ
ช้างสมชื่อเลย
ใช่
<laughs> ตัวใหญ่สมชื่อเลย <laughs> เห็นไหม เห็นไหมรีดแป๊บเดียวเลยครับผม ปืดปืดปืดเห็นไหมกลมดิกเห็นไหม
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด
เดี๋ยวน้องช้างก็ต้องหัดรีดใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เด็กฝึกงาน มาฝึกงานกับเรา8 เดือน นี่แค่รีดแป้งทำไมจะทำไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมช้าง เดี๋ยวจะทำไวกว่าดากี้นะ ทำลายสถิติดากี้ไหม
ไม่น่าทำได้
<laughs> ทำลายสถิติดากี้เลยนี่ตัวแทน นี่ตัวแทนคนทำลายสถิติของดากี้
ได้ครับ
นะ โอเคนะเดี๋ยวฝึกอยู่กับเราตั้ง8 เดือน
ก็ไปเดียว
น่าจะได้อยู่
ได้นะนี่ตอนนี้ก็ได้อยู่แล้ว
โอเคนะครับนี่วิธีการรีด อันนี้ไม่เร่งรีบเท่าไหร่นะฮะ แบบธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา
อันนี้ธรรมดานะ
คือรี
คือรีด ไม่รีบ
บช้า
เห็นไหมช้าๆสวยงามแผ่นเรียบกริบ เห็นไหมฮะ
ๆปะ
เนียนกริบ นี่เริ่มสตาร์ทครั้งแรกนะฮะปืดปืดปืด ดึงให้ยาวก่อนครั้งแรก เอาด้านยาว
ยาว
เอาด้านขวาง บดทับอีกทีหนึ่ง แล้วตอนนี้ก็คลึงขยายออก เนี่ยคลึงขยายออกแล้วก็
ได้ครับ ไปครับ
นี่นะ เนี่ยได้แล้วเรียบร้อยเห็นไหมนะฮะ
มาตอนนี้
สุดยอด โอเคครับผมรอดูคลิปหน้านะฮะ